สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Miss Art as New อีกครั้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 3 และวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเหตุการณ์ที่สำคัญทางการเมืองการปกครองไทย ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เหตุการณ์ครั้งนั้นจะเป็นอย่างไรตามหมิวมาเลยค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชย์ในพ.ศ. 2468 ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองก็ว่าได้ เพราะว่าหากเราลองย้อนกลับไปมองนับตั้งแต่รัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ก็ได้เกิดกระแสการเรียกร้องรัฐธรรมนูญจากกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเจ้านายและก็ข้าราชการในยุโรป ซึ่งคนเหล่านี้ก็ทำงานในสถานทูตที่ได้ร่วมกันลงชื่อในเอกสารที่เรียกว่าเอกสารกราบบังคมทูลความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงการปกครองราชการแผ่นดินรศ. 103 ก็เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญ ต่อมานะคะ ในรัชกาลที่ 6 ก็ได้เกิดเหตุการณ์กบฏรศ. 130 ที่คณะนายทหารกลุ่มหนึ่งก็ได้มารวมตัวกัน โดยมีเป้าหมายหลักก็เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตย โดยที่ต้องการให้พระมหากษัตริย์พระราชทานรัฐธรรมนูญ และก็อยู่ภายใต้กฎหมาย แม้กระทั่งในต้นรัชสมัยของพระปกเกล้านะคะ ก็มีผู้ใช้นามแฝงว่านายภักดีและนายไทยได้เขียนจดหมายเข้ามาเพื่อขอพระราชทานรัฐธรรมนูญจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็ได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการแพร่กระจายทางอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งเห็นได้จากตามหน้าหนังสือพิมพ์ ก็จะมีการกล่าวถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียม หรือแม้กระทั่งเรื่องระบบรัฐสภาต่างๆ บนโลกนี้ก็ได้ถูกนำมาตีพิมพ์ในหน้าหนังสือพิมพ์ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ได้เกิดสิ่งที่เรียกว่าปัญญาชนนักหนังสือพิมพ์ที่ได้เข้ามาทำหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลพร้อมทั้งเผยแพร่อุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งก็ต้องขอยกตัวอย่างสักสองตัวอย่างนะคะ ก็คือว่ามีกลุ่มที่เรียกว่าคณะสุภาพบุรุษ เกิดขึ้นในขณะนั้น ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็ทำหน้าที่เรียกร้องแล้วก็ตีพิมพ์สิ่งที่ บทความต่างๆ ลง ตามหน้าหนังสือพิมพ์ ก็เรียกร้องความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพที่สำคัญนะคะ ก็คือมีคนที่ชื่อว่ากุหลาบสายประดิษฐ์ค่ะ คุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าที่รู้จักกันดีในนามปากกาศรีบูรพานะคะ ท่านผู้นี้นะคะ ก็เคยเขียนบทความเรื่องมนุษยภาพที่เรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมให้กับประชาชน ก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติเพียงไม่กี่เดือนนะคะ จะเห็นได้ว่าได้เกิดกระแสที่เรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง และได้มีการกล่าวถึงรัฐธรรมนูญเพื่อนำมาใช้ในการปกครองประเทศมาอย่างน้อย 4 ทศวรรษ จนกระทั่งมีกลุ่มผู้ก่อการที่ชื่อว่าคณะราษฎร การปฏิวัติในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เกิดขึ้นจากกลุ่มผู้ก่อการที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร ซึ่งประกอบไปด้วยทหารบก ทหารเรือ และพลเรือนจำนวนร้อยกว่านายนำกำลังทหารเข้ามายึดอำนาจ เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยในย่ำรุ่งของวันนั้น โดยกลุ่มคณะราษฎรนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นจาก กลุ่มนักเรียนนอกในยุโรปที่ได้เริ่มต้นพูดคุยประชุมกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2469 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยภายหลังการปฏิวัติในวันที่ 24 มิถุนายนนั้น สยามก็ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475 ในวันที่ 27 มิถุนายน ซึ่งร่างดังกล่าวนะคะ ก็ร่างโดยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์แกนนำสำคัญของคณะราษฎรสายพลเรือน และก็ต่อมาก็ได้มีการเปิดประชุมสภาครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2475 ค่ะ จากที่หมิวเล่าไปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือเหตุการณ์ในย่ำรุ่งวันที่ 24 มิถุนายน พศ 2475 ที่ได้เกิดการปฏิวัติ และเรียกว่าเป็นการปฏิวัติที่ไม่นองเลือด การปฏิวัติครั้งดังกล่าวนะคะ ได้นำไปสู่โครงสร้างทางการเมืองใหม่ ที่มีรัฐธรรมนูญในการปกครองประเทศ มีระบบรัฐสภาและที่สำคัญ ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้ ผ่านการเลือกตั้งสำหรับวันนี้หมิวก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ